เยี่ยมชมไฟติดว่าว ว่าวติดไฟ บ้านสันติเหินฟ้าครับ เป็นไฟเส้น LED ใช้สำหรับตกแต่งบ้านนะครับ แต่เรามาใช้ติดว่าวได้ครับผม โดยใช้ power bank ต่อขึ้นตัวว่าว ตอนนี้เหลืออยู่ 3 ชุดสุดท้ายครับผม อันนี้เอาไว้ติดว่าวตัวเองครับ มีรีโมทคอนโทรลให้เอาไว้ปิดเปิดแล้วก็เปลี่ยนปรับสีได้นะครับ สามารถชาร์จไฟแบตเตอรี่ของ power bank ได้ครับ มีสายชาร์จให้ สามารถเสียบปลั๊กไฟบ้าน ตกแต่งบ้านได้ ติดตัวว่าวขึ้นบนฟ้าได้ สวยงามมากครับ สนใจทักด่วนครับ